นีีเสร็จแล้เหรอจะกินก้อนนะไดนะมจะกินได้ไหมเนืมอค่ะสวัสดีทุควันนีเราจะทำพายหน้าตาประมาณนี้นะคะเป็นสูตรมาจากมาด้าสจูวนะคะ ไม่รู้จะเหมือนหรือเปล่านะคะเป็นครั้งแรกที่พวกเราทำกันอ่ะ you guys ready ready first thing you have to clean up your station ready stop doing the cake clean up clean up the table clean up your station first and then we have flour all-purpose flour we have butter butter and we need salt and ice water be ready yeah มีของว่างด้วยอะระหว่างท Hey. I didn't eat anything. Okay. Okay, ready, you guys? Ready to make now? Make! Okay, let's make it. We're gonna put all purpose flour. Yeah, you wanna do it? I wanna do it too. Both of you. Both of you, asked. Let's Go um, Thank you, babe. And we put butter. Oh, what? และ then we o a t them with f l u r a v e to do it too. y e s yes, you have to pinch. ายๆอัดแซนอ๋อก็คือบีบๆเนื้อค่ะคลุกกับแป้งก็ขยี้ขยี้บีบๆไปจนมันเข้ากันนะคะ i t so f n พอมันได้เหมือนคล้ายๆัปเป็นคัมเบิลหรือว่าเป็นแซนแล้วเนี่ยนะคะนี่ forgot ฟก put some ม a ซ t อ n น e ี e ตอนนี้มันก็จะได้เป็นเหมือนคัมเบิลนะคะอ่ะเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่น้ำเย็น yeah. So when it s t a r t ิส o o o ทูปไลค์แซเหมือนทรายเนี่ยคะ่ะเราก็ค่อยๆใส่น้ำเย็นลงไปนะคะนวดอ้าวนี่ Yeah you can go and wash this ว้าชต์ดมแ u รงโอเค wash the brush <laughs> ตัวเองนะพอบคนเนี่ยพอมันเริ่มแบบเอามาโรเป็นแป้งพายได้แล้วเนี่ยก็คือเสร็จแต่นี่มันยังไม่ได้ก็ใส่น้ำเย็นเพิ่มลงไปนะให้ยิงกันไม่ not now <laughs> Wow We have to do fast because we don't want butter to melt Okay We're gonna <laughs> put the sugar away Okay เสร็จช่วยใช่ไหมทุกคน Where's your rolling pin Where's mm hmm. your rolling pin s mine. <S This mine Where's rainy Which one i s you w a n y Okay ประจำการนะคะเหเวลาเหความระทุกใจนะคะ w e r e g o n n a r o l l it เ e a h Press it <laughs> <laughs> ได้หรือไม่น <también S 1> ี่นะเราก็มันบางนะ้ค่ะเจะไปมืออีก้นะ that too! Good job, too Wow! wow. wow. I'm it. it looks really good! It <laughs> looks like a pancake really <laughs> good! It looks like a pancake I love it, <laughs> เลไม่ทำอะไรอยู่ือนี่อนี่ไม่ได้แชร์พายเลยแล้วก็ Around the age ก็คือตรงขอบนี้เราก็ trim ด้วยกรรไกรที่ใช้ในครัวนะคะอ่านี่อแายยืดใ่พี่จินตัดยังคะพี่จินเขากำลังซ่อมอ้เขาอยู่นะ่ะซ่อมได้นะถ้าแบบมันเป็นรูแม่พอดีขอบใช่ไหมจินเสร็จปุ๊บ เราก็ปั๊มตรงที่เราจะเอามาเป็นหน้าโอ้ I know that part โอ้โอ้ไม่ได้สุเกะทำปั๊เลย small card big card นี่เสร็จแล้วก็วางว้ก่อนเราก็ประดับไปด้านบนไงอือก็จะทาแป้งอ่ะคิดถ้า small ฮะโอ้ยนี่อันนี้ได้แล้วค่ะ กินก็มาปั๊มมมี่อ๋อยังเสมสมมีมมี่จะมีให้คุณจะมีหนคุณนี่เราต้องฟิล์มัมมี่อ๋อขอบคุอ่ะวันนี้เราก็ได้ที่จะมาตกแต่นะใครจะเอาชอร์รี่ใส่ในนี้ให้แม่มีโอเคช่วยกันตักนะคะ โอ้โหนี่ดูหน้าดิอนี่หน้าแป้งเต็มหน้าเลยอะ่ะเปืือนหนาหมดเลยอ่อยาเดี๋ยให้พี่ชินเลยน,นะคะเราก็จะเอาเชอร์รี่ not not เ h e egg นะคนนี้ก็จะช่วยว e อ g ก่อนนะคะ h แเาื่อไรอ่ะใส่เฉอร์รี่หยแล้วอะไรอ่ะเลยบแล้ว อ่ะเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ it's time to decorate the pie here yeah like this wow you can do it by yourself I do it by myself yeah h o m m y honey no n o i s คนนี้ก็จะรีบเหลือเกิน we have all cherries in here honey look this is the love pie แล้นี่ก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะคะนาได้ขึ้นคสุด So pretty นนี้ใีวังในนี้วางวางหัวใจอันเดียวแล้วก็บอกว่าเสร็จ Mommy please can I have more parts No not parts ให้ติอยไป่มหัวใจไม่หมดค่ะอะค่ะให้พี่เจนดถ้าถ้าติดไม่หมดได้ไหมได้แต่มันก็จะแบบโล่โผล่ได้ดวยเศษแป้งโดที่เหลือเราก็จะทำไมี

Mm -hmm. Mm -hmm. Okay. Yay! Finish. Oh. Okay. It's time to brush with the egg wash. Where's the egg wash? Who messed up the brush? You go and wash it. <laughs> you look at me, okay? Can you i brush with the egg first. And you brush it here. Softly. Be gentle, be gentle. Okay. I want to do that too. Mm -hmm. okay. I okay. It right That's It's your turn and you brush with the egg wash. All over the pie. Okay. Good job. You like your pie? is that your first time making pie i think it's gonna be so yummy and then the finishing part we sprinkle with sugar on top like, like this that? yes a little bit not too much okay and then we're gonna put them and put them in the oven okay and then call any chef อันซ้ายเหรอของกินอันขวาอืมหัวใจเยอะๆถ้าเกิดไข่เยอะไปมันจะไม่อร่อยกจะบอกเวนนี่แล้วแม่เรียกเขายูโก้ขึ้นหน้าจุดเช็ดหัวไปไปเดี๋ยวเราผ้าเปียกเขายเดี๋ยวนี้มาพี่จินมาพี่จินด้วยเดีนี้ด้วยแล้วหาผ้าเปียกให้เช็ดโต๊ะด้วยเราทำอาหารเสร็จเราทำขนมเสร็จเราก็ต้องทำความสะอาดนะคะ ชน่ารักตรงซอกอะตรงซอกเดี๋ยวต้องพับโต๊ะเอาข้างบนให้เรียบร้อยก่อ,อนนี่เดี๋ยวเอาไปล้างก็ได้เช็ดโต๊ะ<ม>ก่อนเช็ดกดจับจ่ายห้องสะอาดมากเลยพี่เจนช่วยน้องด้วยฝั่งน้องไหน้ทำไมมันไหม้ไม่ไหม,ไม,ไม้ไม่ไม่ไหม้พี่เจนมาดูสิอุียสวยอ่ะนี่นะคะพายของเราก็ได้แล้วเดี๋ยวออมาดีกว่า นี่อ๋อเสร็จแล้วพายสองชิ้นแรกในในโลกที่เด็กๆช่วยทาอาจจะมีการไหม้เล็กน้อยเพราะว่ามีการทาไข่เยอะไปหน่อยของเอนนี่แล้ของจริงก็มีความสซ่บอ๋อทำไมยักไหล่น้องแม่ทำไมทำไมลูกยักไหล่แบบวิ่ วยงามจีน you wanna take a look at your pie? y <Yeah>. e a we're gonna eat it now I'm gonna cut okay ไม่ีใครสนใจแมทำตั้งนาะนเขาไม่ได้สนใจเราพอทำเสร็จก็สบัดก้นเลยเอาวันตน โน,โนี่ไม่หนงเียอร่อยนะจินอเคตึงน้าเฒ่าเอาสีเหลืองนเ่าเกิดวนจันอืมุนี่ไปชิมพายแม่ก่อนแล้วไม่ใช่ภายแม่สิ ทร่อยเนาทำได้ไงง่ายงล้อเนาะวิงไปละ